ช่วงเวลาวิกฤต 4 ตอน ความศรัทธา ธรรมะโดย ท่านพระอาจารย์กัลยาโณ 25 มีนาคม ค.ศ. 2020 ช่วงเวลาที่เกิดวิกฤตนี้ สามารถเป็นเครื่องทดสอบศรัทธาความเชื่อของเราได้เป็นอย่างดี ความผิดพลาดที่พบบ่อยที่สุดในเวลานี้ คือการเปลี่ยนวิธีปฏิบัติ ความลังเลสงสัย หรือคิดว่าสถานการณ์แบบใหม่ ต้องการบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างไปจากเดิม ที่จริงแล้ว สำหรับผู้ปฏิบัติที่ดี การปฏิบัติที่สอดคล้องกับช่วงเวลานี้มากที่สุด คือการพิจารณาความไม่แน่นอนของชีวิต และดำเนินชีวิตอย่างเป็นปกติ หรือปฏิบัติในรูปแบบที่เคยปฏิบัติต่อไป เพื่อรักษาความต่อเนื่อง ช่วงเวลาของวิกฤต อาจเป็นเวลาที่เราต้องการเชื่อในบางสิ่งบางอย่าง มันเป็นการดี ถ้าเราตระหนักรู้ถึงความต้องการนี้ และตั้งความหวังอย่างมีสติ แทนที่จะยึดติดอยู่กับสิ่งที่เป็นเพียงกึ่งความฝัน ซึ่งอาจเกิดจากตัณหาของเราเอง นี่คือตัวอย่างของหลักการสากลในทางปฏิบัติ การเปลี่ยนจากปฏิกิริยาโต้ตอบแบบไร้สติ เป็นการตอบสนองอย่างมีสติ ช่วงเวลาของวิกฤต อาจเป็นช่วงเวลาที่การปฏิบัติส่งผลให้เห็นในที่สุด เมื่อหลายปีก่อน วัดอมราวดีได้รับการเยี่ยมเยียนจากเจ้าอาวาสของวัดคริสเตียนแห่งหนึ่ง เธอเล่าว่ามีแม่ชีหลายคนที่เต็มไปด้วยความสงสัยตลอดชีวิต แต่ในที่สุดพวกเขาก็ได้รับการเยี่ยมเยียนจากทูตสวรรค์บนเตียงที่เขานอนตาย มีเรื่องราวที่คล้ายคลึงกันมากมายในพระสูตร เกี่ยวกับผู้คนที่ตระหนักถึงธรรมะในช่วงเวลาสุดท้ายของพวกเขา ดังนั้นจึงมีความหวังสำหรับพวกเราทุกคน อาตมาขอเสนอธรรมะนี้เพื่อเป็นการเรียนรู้และพิจารณา อาจารย์กัลยาโณ